สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่ามีนา ส่วนเพื่อนของฉันชื่อว่าบัวงามค่ะ พวกเราสนิทกันมากๆเลยค่ะ แต่พอฉันเริ่มมีแฟน บัวงามเริ่มเปลี่ยนไป นี่บัวงาม ฉันน่ะขอนั่งด้วยได้ไหม แล้วแกน่ะไม่นั่งกับแฟนแกหรอ พอดีว่าแฟนของฉันน่ะ นั่งกับเพื่อนสนิทของเขาอะสิ งั้นก็ได้ เวลาที่ฉันอยากให้บัวงามสอนโปรแกรมที่ฉันไม่เข้าใจ บัวงามก็จะตอบว่าถ้าแค่นี้ไม่เข้าใจ จะไปดูแลแฟนของเธอได้ยังไง ซึ่งบัวงามไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันไหมบัวงาม อ๋อไม่อ่ะ ฉันจะกินข้าวกับข้าวฟ่างน่ะ เธอก็ไปกินข้าวกับแฟนเธอสิ เออ โอเค ข้าวฟ่างบัวงามเรามากลับบ้านด้วยกันไหม กลับบ้านกันเถอะข้าวฟ่าง จริงๆ ฉันก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมบัวงามถึงเป็นอย่างนี้ ฉันจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับแฟน ลองคุยกันดูก่อนไหมล่ะ พรุ่งนี้เช้าฉันเลยตัดสินใจจะคุยเรื่องนี้กับบัวงาม นั่นไงบัวงาม ขอขอโทษนะที่รบกวน ข้าวฟ่างฉันอะขอคุยเรื่องส่วนตัวกับบัวงามหน่อยได้ไหม อ๋อ ได้เลย อยากคุยเรื่องอะไรกับฉันล่ะ คือทำไมช่วงนี้เธอชอบอยู่ห่างกับฉันจังเลย ก็เธอน่ะสมหวังกับทิศเหนือแต่จริงๆแล้ว ฉันน่ะแอบชอบทิศเหนือมาก่อนเธอซะอีก เอ้า แล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะ ยังไงก็ช่างมันเถอะ เพราะคนที่สมหวังก็คือเธออยู่แล้ว ฉันจะทำยังไงดี ขอไปคุยกับทิศเหนือก่อนดีกว่า ทิทิศเหนือ บัวงาม มาได้ไงน่ะ ไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นนะ โห พูดเรื่องอะไรอ่ะ ทิศเหนือ เมื่อกี้อ่ะ เรายังจูบกันอยู่เลยนะ ไม่ เธอต่างหากที่เป็นคนดึงฉันเข้ามาจูบน่ะ นี่ทั้งสองคนเล่นละครเสร็จแล้วหรือยัง น้อย ไอ้เพื่อนไม่รักดี ไอ้เพื่อนชั่ว แฟนของฉันน่ะก็เลวพอๆกันนั่นแหละ ช่างคู่กันซะจริง กิ่งทองใบรับรองแพทย์ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องไอ้เพื่อนไม่รักดีค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็มีน้องคนนี้ได้ขอมาค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ